อยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างวันนั้น
สวัสดีครับซีครับ ก็มาจาก Our Sky 2 นะครับ Vice Versa ก็ ครับผม
วันนี้ฉายเดี่ยวแต่ว่าอยากจะรู้ว่า มันมี เรื่องอะไรที่เรารู้สึกเหมือนเราเข้าไปอยู่ในโลกของจิมมี่ ของหมอจิม
<laughs> โลกอะไรที่เข้าไปอยู่ในจิมมี่เหรอครับ
มันมีเรื่องอะไรที่แบบเหมือนเราเข้าไปอยู่ในโลกของเขามันมีเรื่องอะไรบ้าง
คือเหมือน ถ้าเล่าก่อนตั้งแต่แรกคือ Vice Versa ที่เรา ข้ามไปอีกโลกหนึ่งคือมันเป็นโลกคู่ขนานแล้วก็เราก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นู่น จนเรารู้ว่ามันคือกุญแจนำทางก็คือเฮียจิม แล้วก็เลยกลับโลกมาอีกทีหนึ่งซึ่งครั้งเนี้ยมันจะเป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ เพราะว่า เขาทั้งสองคนเนี่ยปืนกับทะเลได้มารู้แบบอุ้ย3 2 1ได้มาอยู่ร่วมกันแล้ว ก็คือได้มาใช้ชีวิตร่วมกันครับผม
เออ
ก็มันก็อาจจะมีเรื่องราวปะปายมาเรื่อยๆ ก็แบบมีเรื่องราวให้มาเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อยๆครับ
อืมแล้วอย่างนี้คือความคลั่งรักเนี่ยครั้งเนี้ยมันจะเป็นยังไงคะมันจะมากขึ้นทวีคูณขึ้นมากกว่าเดิมแค่ไหน
อือหืออันนี้ spoil สุดๆเลยนะ
เออ
มัน ถามว่าคลั่งรักไหมด้วยส่วนตัวทะเลกับปืนคือมันคลั่งรักกันทั้งคู่อยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะมีปมบางอย่างที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรขัดแย้ง
อ่า
แล้วก็มันอาจจะมีการ หลุดโฟกัสบ้าง
เออ
อะไรบ้างหรือว่ามีปัจจัยให้ต้องแบบ ต้องมาอยู่ร่วมกันอะไรแบบนี้โอ้อันนี้ spoil เยอะแล้วนะ
แสดงว่าคลั่งรักแหละแต่ว่าอาจจะมีอื่นด้วย
ข้างรักแหละ อาจจะมีปัจจัยอื่นด้วย
อ่าฮะ
อ่า
แล้วความหวานล่ะคะ
ความหวาน ผมว่ามัน
มันจะเลเวลไหน
ผมว่ามันก็หวานขึ้นกว่าเดิมนะ
เออแสดงว่ามีแต่เรื่องหวานๆเนาะ
ก็แน่นอนครับคู่ผมแน่นอนครับคู่ผม
อ่ะถ้าวันนี้บังเอิญเผลอมันบังเอิญเผลอหลุด spoil สามคำสามคำนั้นจะเป็นอะไร จะเป็นคำว่า
โอ้ย
แค่คำพอนะเดี๋ยวโดนตัดหมด
ตายแล้ว สามคำเหรอ
สามคำที่เผลอหลุด spoil มา Our Sky Vice Versa คือ
กลัวหลุดอะ
คำเป็นคำ
เป็นคำเหรอสามคำ
คำที่หนึ่ง
อืม ฝนตก
อ่า
กลางคืน
เออ
เออคำสุดท้าย สนุกสนาน
เออ
เออ โอเค
น้องคิดอะไรไม่ออกเลย
<laughs> เอาละเอาละ
ฝนตกกลางคืนแล้วสนุกแน่นอน
อ่า
อ่า
ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรบรรยากาศนะตอนนั้น อ่า ก็เป็นเรื่อง
แต่ว่าอีกนิดนึงน้องหลุดแน่นอน
<laughs> อีกนิดนึงหลุดละอีกนิดนึงหลุด
เออ สมมุติว่าเราต้องสลับร่างไปเล่นเรื่องอื่น เออในโปรเจกต์ Our Sky 2เนี่ย
อืม
เราอยากจะสลับร่างไปเล่นเรื่องอะไรและเล่นเป็นใคร
ผมอ่ะอยากไปเรียนเอ้ยแล้วอยากไปเล่นแค่เพื่อนครับเพื่อนเป็นตัวไวครับ
เออ
ซึ่งที่เฮียจิมเป็นตัวละครด้วย เพราะผมเห็นเฮียจิมเนี่ย character แกต่างจาก Vice Versa มากนะ คือด้วยความเป็นไวเนี่ยมีความร้อนระอุแบบเอ้ยเจอต้องบวกเวลาเพื่อนแบบเอ้ยโดนอะไรแบบอุ้ยกูเจ็บแทนเพื่อนอ่ะต้องบวกก่อนก็อยากจะรู้ว่าอาการแบบนั้นเนี่ยเวลาเราแสดงเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะว่า
อยากเป็นสายบวก
เอออยากเป็นสายบวกบ้างเราแบบเอ้ยเราสายอ้อนมาเยอะแล้วบวกบ้างดีกว่าก็ คืออยากเข้าใจ feel เวลาแบบเฮียเขาแสดงเวลาแบบแสดงแบบนั้นว่าเอ้ยเขาต้อง เออตีบทยังไงเขาต้องแบบทำการบ้านเยอะขนาดไหนคือเราก็อยากรู้เนาะ ก็ น่าติดตามน่าติดตามก็มีหลายๆเรื่องเลยที่ซีอยากดูก็ใครที่อยากดูก็สามารถดูได้นะครับ Our Sky มีทั้ง8เรื่องครับผม
อ่ะแต่เป็นเรื่องนี้ที่เราอาจจะอยากจะลองเข้าไปลองสลับ
เป็นเรื่องนี้ใช่
ร่างเล่นดูเนาะเออ
ใช่ครับ
ในวันนี้เนาะเฮียจิมก็ไม่มาแล้ว เรามาลองเป็นเฮียจิมกันดูสักหน่อยไหม
เป็นเฮียจิมเหรอมา
เฮียจิม
นะ
อ่ะเดี๋ยว3 2 1แล้วเป็นเฮียจิมแล้วขอหนึ่งประโยค
ครับผม
3 2 1
เออ โอ้โหไม่รู้จะพูดอะไรผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะ เฮียจิมเขาจะนิ่งๆเขาจะมานิ่งๆแล้วก็แบบ พี่ยิงคำถามมาได้เลยผมเดี๋ยวตอบแบบเฮียจิมเลย
เออ
<laughs> ก็
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ไปเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
เออวันนี้ก็เหนื่อยมากครับก็แต่ก็ยังไหวอยู่ครับก็ ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่เรื่อยๆแล้วก็เรียนไปด้วยครับก็ ประมาณนี้ดีกว่าเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวจะไปล้อเลียนแกเดี๋ยวแกตีบางคนก็เตะเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อย่างตัวซีเนี่ยเป็นคนแบบว่าชอบกินใช่ไหมคะกินเก่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเปรียบตัวเองเป็นอาหารหนึ่งอย่าง
<laughs> อ่าครับ โอ้โห
จะเลือกเป็นอาหารชนิดไหน
อาหารหนึ่งอย่างแล้วครับ โอ้โหอาหารหนึ่งอย่าง
ไม่ได้ให้กินนะเหมือนเปรียบตัวเอง
เหมือนให้น้องทำกันบ้านเลยอะ
เปรียบตัวเองเหรอ
เออเป็นอาหารหนึ่งอย่างคิดว่าเราจะน่าจะเป็นอาหารประเภทไหนหรือเป็นอาหารแบบอะไร
ผมว่าน่าจะเป็นอาหารสุขภาพมากกว่า
เฮ้ยทำไมคะ
เพราะ ไม่รู้เราชอบเติมเต็มสิ่งดีๆให้กับแบบคนที่เรารัก
เออ
อ่าเราก็จะให้แต่แบบสิ่งดีๆให้แบบคือเราอยากให้เขาได้ดีเราก็จะคอย support คอยหนุนเขา ไม่ต้อง คือถามว่าต้องการ support ไหมผมต้องการ support ไหมต้องการนะแต่ เราเต็มใจที่จะ support อีกคนนึงมากกว่าใช่
ก็คืออยากเป็นอาหารสุขภาพให้คนที่ได้กิน
ใช้อาหารสุขภาพ คือมันจะไม่อร่อยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้อร่อยนะ
แต่ถ้าอยู่ด้วยแล้วอ่ะ คุณจะไม่เสียใจเลยอะที่เลือกผมเออ
ขายตรง
<laughs> ขายตรง
เมื่อช่วงวันเกิดที่ผ่านมาเห็นว่าได้แบบไปทำบุญวันเกิดกับแฟนๆใช่ไหม
อ่าใช่
เป็นยังไงบ้าง
ก็โอ้โหปลื้มปิ่มนะครับเพราะว่าคือได้ไปทำบุญร่วมกัน150คนคือเขาลงทะเบียนกันคือแข่งกันลงทะเบียนผมแบบ
เล่าให้ฟังหน่อย
เออที่จริงอยากให้มาทั้งหมดแต่แบบด้วยข้อจำกัดของวัดด้วยเขาก็เลยแบบมาได้แค่นั้นก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาร่วมทำบุญเพราะว่า คือในวันเกิดเนี่ยผมก็อยาก มอบอะไรสิ่งดีๆให้แฟนๆเพราะว่า เราได้รับแต่แบบ ได้รับแต่ของจากแฟนๆแต่เรายังไม่เคยตอบรับอะไรให้เขาเลยผมก็เลยช่วงวันเกิดเขาก็จัดงานที่คาเฟ่ด้วยผมก็เอาของไปแจกแล้วก็เห็นเขาแบบโอ้โหมารอผมนานมากกว่าจะเจอผมผมรู้สึกว่า เขาทุ่มทุ่มสำหรับผมผมก็อยากจะทุ่ม แรงและกำลังใจให้พวกเขาได้รับอะไรกลับไป ด้วยแบบ คือบางทีเขาเดินทางมาไกลเราก็อยากแบบเออให้ได้เจอเราให้ได้แบบเราได้ให้มอบความสุขเขากลับไปแค่นี้ความสุขมันไม่ได้มันไม่ได้ยากสำหรับผมอะแต่ผมเต็มใจที่จะให้ อืม
แล้วมีกิจกรรมอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะแบบไปทำกับแฟนๆคลับอีกบ้างไหมคะ
เอาจริงๆอยากไปร่วมทำบุญอีกรอบเนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาร่วมทำบุญเนี่ยมันก็ได้บุญด้วยได้แบบ คือมันอิ่มบุญเวลาเราไปแล้วได้เจอคนที่เรารักเนี่ยมัน เป็นอะไรที่ดีที่สุดละเราก็อยากให้บุญเนี่ยได้ส่งเสริมพวกเขาให้ได้แบบเออ ได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปครับผม
และอย่างพอแบบประกาศว่าเฮ้ย OurSkyyy นะมีแบบว่า Vice Versa ของเราด้วยอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวจะมีแบบอะไรแบบ L มีอะไรกันต่ออะไรเงี้ยค่ะไปอ่าน feedback แฟนๆบ้างไหม
ไปอ่านอยู่เรื่อยๆ คือ แฟนๆ น่าจะรู้นะ เพราะว่าผมไถทวิตค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะว่าผมแอบดูติดตามเอาจริงๆอ่ะผมติดตามแฟนคลับพอสมควรนะแบบไล่ดูคือใครที่เม้นต์มาแบบ mention มาใน IG หรือ Twitter เนี่ย
ไม่คลาดสายตาแน่นอน
เราก็แบบ ไม่ค่อยพลาดอ่ะส่วนใหญ่ก็ใครที่ได้กดไลค์ไปเราก็แบบแอบดูกดไลค์เราก็แบบตามที่จริงแบบบางคนไม่ได้โดนกดไลค์จากเราเราก็แบบโอ๊ย คือบางทีเราแบบก็เลื่อนดูมันเยอะมากอะถ้าอันไหนกดไลค์เราก็ไปใช่ครับ
เข้าใจ อือหือ แล้วเราแบบว่ามัน fulfill แค่ไหนเวลาที่แบบเฮ้ยพอเรามีงานหรือแบบเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างมี OurSkyyy ออกมาปุ๊บแล้วพอไปอ่านแล้วมัน fulfill ใจเราแค่ไหน
โห มันยาใจผมได้พอสมควรเลยเนาะเพราะว่า คือขนาดเราช่วงที่เราไม่มีงานเขาก็ยังเป็น ส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเขายังไม่ห่างหายไปไหนเขาก็ยังอยู่กับเราแล้วผมก็สัญญากับแฟนๆแน่นอนว่า ผมก็จะไม่หายไปไหนผมก็จะดูแลตัวเองให้ดีๆแล้วก็อยู่กับแฟนๆไปนานๆครับ
อืม
ครับผม
และอย่างวันนี้นะคะเฮียจิมไม่อยู่ตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกอะไรกับเฮีย
โอ้ ช่วงนี้แกทำงานหนักแกเรียนด้วยทำงานด้วยก็ขอให้ดูแลสุขภาพดีๆนะครับแล้วก็คือขอให้ present ได้ผ่านเพราะว่าวันนี้แก present น่าจะงานหนักเพราะว่า ครั้งที่แล้วไปดูหนังกันแกก็แบบ ดูหนังสักแป๊บแล้วก็ต้องรีบกลับไปทำ thesis เพราะว่าอาจารย์แกเรียกแล้วก็เลยต้องรีบกลับไปทำก็รู้สึกว่าแกทุ่มเทกับงานมากก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับผมรอ วันที่เฮียสำเร็จอยู่ก็จะไปร่วมยินดีครับ
อ่าอันนี้
ครับผม
ของพี่แฟนคลับเนาะอย่างสมมติว่าเราเนี่ยอยากจะบอกแฟนๆว่าเฮ้ย เดี๋ยว Vice Versa Our Skyy Vice Versa เราจะมาแล้ว
อ่า
ทำไมถึงต้องห้ามพลาด
โอ้โห เราดู Vice Versa มาแล้วเราจะพลาด Our Skyy ได้ไงอ่ะเออ มันเป็นเรื่องต่อเนาะมัน คือชีวิตของปืนกับทะเลเนี่ยมันได้มาใช้ร่วมกันอย่างเต็มที่ในโลกที่ เป็นจริงแล้วแล้วมันมีอะไรแปลกใหม่ที่ โอ้ spoil ไปเยอะแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวหลุดแน่นอนเดี๋ยวพี่ข้างๆเขาสะกิดแล้ว <laughs> ก็อยากให้ติดตามกันเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Our Skyy ของ Vice Versa หรือว่าของคนอื่นๆอีก8อีก7คนก็ขอให้ติดตามชมนะครับ ครับผม
โอเคค่ะฝากค่ะฝากให้แฟนติดตามงานอื่นของเรา
ได้ครับก็ฝากด้วยนะครับมีผลงานเพลงที่เพิ่งปล่อยไปที่ cover กับน้องนัทของ Alpha X ก็สามารถไปดูได้นะครับใน Alpha Project ก็สามารถไปดูได้นะครับหรือว่าไปดูในGMMTV Record ก็มีนะครับของ Drunk แล้วก็มีของเพลงของผมเป็นเธอใช่ไหมเพลงของเฮีย By My Side ก็คือยังมีอยู่เรื่อยๆแล้วก็น่าจะมีเพลงใหม่ๆออกมานะครับเพลงคู่ก็ นิดนึงนิดนึงก็รอติดตามชมนะครับ
โอเคค่
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณครับ
อยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างวันนั้น อยากขอให้เป็นดังเดิมทุกอย่าง